สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกชาวส่อง ชาวสปป.ลาวนะคะ แล้วก็ ทุกๆเชื้อชาติที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์นะคะ รวมถึงสมาชิกใหม่ที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรก ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปพิเศษนะคะ ดาวเสาร์ย้าย 1 มีนาคม 2566 นะคะ ย้ายใหญ่ในรอบ 30 ปีจะเกิดผลกระทบอะไรบ้างกับชาวลัคนาราศีมีนนะคะ พี่น้องชาวมีนนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีอาจารย์แบ่งแบบไทยนะคะ ใครจะดูรายละเอียดในการแบ่งวันที่คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ nareelada65 นะคะ ใครอยากรู้ว่าดาวเสาร์ในดวงชะตาของเราตอนนี้เป็นอย่างไร ปีนี้เป็นอย่างไรนะคะ 2 ปีนี้เป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์ย้ายก็กินเวลาจนถึงพฤษภา68นะคะ ประมาณ 2 ปีนิดๆนะคะ ก็สามารถดูในแบบของเลข 7 ตัวได้นะคะ เลข 7 ตัวก็จะใช้วันเดือนปีเกิดนะคะ เป็นการอ่านถอดรหัสชีวิตของเราออกมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะ สำหรับ การย้ายใหญ่ในรอบ 30 ปีของดาวเสาร์ชาวมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ บางคนอาจจะตั้งแต่ 1 มีนาคมนะคะ อาจจะเป็นช่วงไหนก็ได้นะคะ ภายใน 1 มีนา66 ถึง พฤษภาคม 2568 นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ โอ้โห unity นะคะ ความเป็นแบบ หนึ่งเดียวนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ การรวบรวม การผสมผสานอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มันมั่นคง มันมีลู่ทางใหม่ๆ หรือธุรกิจที่คุณทำ เล็กๆ น้อยๆ คุณสามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนจัดวางนะคะ พัฒนาจนทำให้มันเป็นระบบนะคะ มันเป็น unity มันเป็นที่รู้จัก มันมีความมั่นคง มันมีเอกลักษณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้ธุรกิจของคุณที่คุณทำตรงเนี้ย มันสามารถที่จะ สร้างความมั่นคง มีเอกลักษณ์ แล้วก็สามารถอยู่ได้นะคะ หรือมันมีอิสรภาพทางการเงินเกิดขึ้นจากความที่มันเป็นหนึ่งเดียวกันตรงนี้ หรือบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการมีหุ้นส่วนนะคะการมีคู่ค้าทางธุรกิจรายใหญ่ๆที่เข้ามาหนุนทำให้คุณมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนอาจจะได้เซ็นสัญญากับบริษัทใหญ่ ธุรกิจใหญ่ ดีลใหญ่ๆ หรือบางคนอาจจะได้ทำงานในบริษัทใหญ่ๆที่คุณได้ใฝ่ฝันได้อยากที่จะทำงานที่นั่นมานานแล้วนะคะ บางคนเหมือนกับว่ามีการเปลี่ยนผ่านชีวิต ที่มันเติบโตก้าวหน้ามั่นคงขึ้นกว่าเดิมนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่ชาวมีนคุณได้แบบพยายามสร้างมาเนี่ย มันเริ่มเติบโตมันเริ่ม สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของคุณ เช่นบางคนอาจจะทำในลักษณะของทำเกษตรผสมผสานแล้วทุกอย่างตอนนี้ที่คุณทำนะคะ ปลาที่คุณเลี้ยงก็เติบโตขยายพันธุ์เองได้นะคะขายได้มีรายได้เข้ามาตลอดหรือผลไม้ ผักหรืออะไรบางอย่างที่คุณปลูกนะคะมันก็เหมือนกับมีความลงตัวฟาร์มเกษตรหรืออะไรบางอย่างที่คุณทำมันมีความลงตัวมีความมั่นคงหรือว่ามันเป็นที่รู้จักมันมีชื่อเสียงมากขึ้นมันอยู่ได้ด้วยตัวของมันเองแล้วนะคะเหมือนกับชาวมีนเนี่ยสิ่งที่คุณพยายามมาจะรู้สึกว่ามันจะสำเร็จนะคะไม่ว่าคุณจะเหนื่อยยากมาขนาดไหนแต่มันจะหายเหนื่อยกันเลยทีเดียวนะคะความมั่นคงที่ดีมากขึ้นหรือบางคนในเรื่องของความรักนะคะ ได้แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆนะคะเกี่ยวกับความขัดแย้งความสัมพันธ์ที่ไม่ดีในครอบครัวกลับมามีขาเตียงที่แข็งแรงมั่นคงมากขึ้นหรือเจอความรักครั้งใหม่ที่ทำให้คุณเนี่ยได้สร้างนะคะเป็นคู่บุญเป็นคู่ชีวิตนะคะคอยช่วยเหลือดูแลคอยพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะใบแรกพลังงานมาดีงามมากๆนะคะ liberation โอ้โหเหมือนกับ ชาวมีนนะคะอิสรภาพอะไรบางอย่างที่คุณใฝ่ฝันที่คุณแบบ พยายามทำมันนะคะมันจะเริ่มเป็นจริงแล้วบางคนอาจจะเป็นอิสรภาพในเรื่องของการเงินนะคะมีเงินในเรื่องของการปลดหนี้ปลดสินเป็นอิสรภาพนะคะจากหนี้สินทั้งปวงนะคะพลังแห่งสิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะจากสิ่งที่คุณได้ก่อร่างสร้างตัวได้พยายามมาตลอดนะคะเพราะนั้นหลายคนอาจจะมีเกณฑ์ปลดหนี้ปลดสินมีอิสรภาพทางการเงินได้หรือบางคนอาจจะมีเกณฑ์นะคะได้ จัดการนะคะผสมผสานชีวิตของตัวเองมีอิสรภาพในเรื่องของเวลาในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เหมือนกับตัวของชาวมีนเองคุณรู้สึกว่ามันได้ปลดปล่อยอะไรที่มันเป็นพลังลบๆพลังที่มันร้ายๆแล้วรู้สึกเป็นอิสระในตัวเองมากขึ้นนะคะหรือบางทีเป็นความรักที่ไม่ดีที่โอเคปล่อยผ่านจบไปนะคะมีอิสรภาพนะคะหรือบางทีหลายคนเนี่ยอาจจะกลับมาโสดแล้วก็ใช้ชีวิตโสดอย่างสนุกสนานบางคนอาจจะต้องระวังนะเสพติดชีวิตโสดด้วย <laughs> นะคะเพราะว่าดูแล้วมันดูอิสระอยากทำอะไรก็ได้ทำนะคะอยากไปไหนก็ได้ไปหมดเลย Duality นะคะเหมือนกับ โอ้อาจจะโสดไม่นานแล้วนะเพราะว่าไพ่ของความเป็นคู่มันมานะคะ Duality นะคะคุณอาจจะพบกับคู่แท้นะคะคนโสดชาวมีนนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ คุณอาจจะแบบ จริงๆโสดก็ดีนะเริ่มอยู่ได้อยู่เป็นกับความโสดแต่อยู่ดีความรักดีๆคนที่เข้ามาเป็นคู่นะคะเป็นคู่บุญบารมีก็เข้ามาก็ได้นะคะความเป็นคู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของคู่ชีวิตนะคะหรือคู่หุ้นส่วน คู่ที่เข้ามาช่วยเกื้อหนุนนะคะหรือเป็นมิตรแท้เป็นกัลยาณมิตรที่แสนดีที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้กับชาวมีนนะคะได้ทำอะไรหลายๆอย่างได้ประสบความสำเร็จอย่างง่ายขึ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะกับ อีก 1 ชุดนะคะ กับไพ่ Oracle อีก 1 ชุด Firm Foundation โอ้โห ชีวิตของคุณมั่นคงนะคะ ดูสิ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณ สร้างมาด้วยความยากลำบากอ่ะ มันกำลังเหมือน ได้เติบโตได้ก้าวหน้าได้มั่นคงมากขึ้นนะคะ บางคนก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญที่ใหญ่โตเป็นระดับหัวหน้าเป็นระดับผู้บริหารนะคะ แล้วคุณก็เอาอยู่คุมมันอยู่มากๆ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ สิ่งที่คุณฝัน การมีบ้านมีรถมีความมั่นคงในชีวิตเนี่ย มันทำได้แล้วนะคะ เลยเป็นช่วงชีวิตที่เหมือนคุณรู้สึกมันปลดปล่อยอะไรหลายๆอย่างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของภาระอะไรหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกแบกมันมาไว้ตลอด แล้วตอนนี้คุณทำมันสำเร็จก็ได้นะคะ โอ้โห patient and planning นะคะ เพราะนั้น กว่าที่จะไปถึงนะคะ ความสำเร็จตรงนั้นนะคะ เหมือนไพ่บอกว่าชาวมีนนะคะ patient นะคะ อดทนนะคะ อดทนพยายามนะ แล้วก็ planning วางแผนนะคะ ไปถึงเป้าหมายให้ได้นะคะ สิ่งที่สวยงามเนี่ยมันรอคุณอยู่นะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ นึกว่าครบแล้ว <laughs> วางไพ่เฉยเลย Try โอ้เห็นไหมสำเร็จนะคะ สมดังใจปรารถนานะคะนะ อดทนพยายามนะคะ วางเป้าหมายชัดเจนแล้วลุยเลยนะคะ Triumph ชัยชนะจะเป็นของชาวมีนค่ะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลด้วยนะคะ หรือบางคนมีการทำธุรกิจ ข้ามชาติเป็นธุรกิจที่มีสาขาอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ มีไพ่การเดินทางเข้ามาด้วย Shadow นะคะ สิ่งที่ต้องระวังนะคะ นั่นก็คืออาจจะเป็นความรู้สึกของชาวมีนในช่วงที่มันท้อ มันเจอปัญหา เจออุปสรรคนะคะ เพราะนั้นไพ่บอกว่าใจหนึ่งอ่ะ คุณอยากเดินหน้านะคะ แต่บางทีอุปสรรคที่มันเข้ามา มันทำให้คุณแบบต้องสะดุด ต้องหยุดชะงักอะไรบางอย่างนะคะ มันก็เลยจะทำให้เกิดความท้อแท้ เกิดความรู้สึกว่าจะทำได้ไหมนะคะ ลังเลไม่มั่นใจ เพราะนั้นเหมือนกับนิ่งคิดมีสตินะคะ ไปต่อกับพลังที่เป็นส่วนดีของเราอะนะคะ พลังของการที่แบบเป็นกำลังใจให้กับเราเหมือนกับในตัวเรามันจะมีสองฝั่งนะคะ ฝั่งของอาจจะเป็น เทวดาสีขาวนะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็น เดวิลนะคะ เป็นปีศาจสีดำนะคะ ปีศาจสีดำก็บอกว่าอย่าทำเลยนะคะ เป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ แต่เทวดาสีขาวหรือนางฟ้าสีขาวก็จะบอกว่าทำเถอะนะคะ ถึงจะล้มลุกคลุกคลาน แต่ถ้าพยายามต่อไปมันก็ต้องสำเร็จนะคะ มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้ตีกันนะคะ สองจิตสองใจอยู่ในใจของตัวเรานะ เพราะนั้นพลังของชาวมีนนะคะ ขอให้นิ่งคิดนะคะ หา วิธีหาทางออกนะคะ เห็นไหมแสงเทียนตรงนี้มันเหมือนกับคุณจะ นิ่งคิดใช้สติปัญญาของคุณปรึกษากับคนที่ มีประสบการณ์มีความสามารถแล้วคุณจะเจอทางออกที่ดีที่คุณจะสามารถฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้นะคะ อย่าหลงเชื่อนะคะ พลังของเจ้าปีศาจร้ายนะคะ ที่มาทำให้เรารู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะคะ อุ้ย Authenticity โอ้โห อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวมีนนะคะ คุณได้มีแบบทีมงาน คุณได้มีเพื่อนฝูง มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เข้ามาเสริมทัพคุณในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะ หรือการเรียนอะไรบางอย่าง บางคนอาจจะมีเกณฑ์การได้ไปเรียนต่อทางไกล เรียนต่อต่างประเทศ หรือไปทำงานทางไกลทำการต่างประเทศ แล้วก็เจอผู้คนหลากหลายวัฒนธรรมมากๆนะคะ คุณจะได้เรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่างจากเขานะคะ มีการแบบปรับปรุงพัฒนาตัวเองนะชาวมีนนะคะ คุณจะแบบดูทันสมัยมากขึ้นไม่เป็นปัญหาสำหรับในเรื่องของอายุนะคะ บางคนอาจจะ 60-70 แล้วนะคะ แต่ลุกขึ้นมาเรียนรู้เทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ เรียนรู้ในเรื่องของธุรกิจนะคะ การ ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการที่จะช่วยในการสร้างรายได้ธุรกิจไลฟ์สดขายของอะไรบางอย่างนะคะ ถึงแม้คุณอาจจะเป็นเกษตรกร คุณอาจจะ ทำอะไรดีอะ ปลูกในพืชโบราณนะคะ ต้นไม้โบราณ เช่นอะไรดี เช่นมะตูมนะคะ ปีหนึ่งมันจะแบบมีลูกครั้งหนึ่งแล้วก็มะตูมเนี่ยเอามาเชื่อมอร่อยมาก คุณอาจจะเหมือนกับทำผลิตภัณฑ์แปรรูปนะคะ มะตูมเชื่อมแล้วก็ให้เห็นนะว่าขั้นตอน โอ้โห กว่าจะเก็บมะตูมมากว่าจะปอกมะตูมได้ เพราะมะตูมเปลือกมันแข็งมากนะคะ แล้วก็ ทุกคนถ้าคุณเคยเห็นมะตูมคุณจะยอมจ่ายเงินนะคะ เพราะกว่าที่จะแบบ ปอกมันได้ กว่าที่จะเอามันไปแช่น้ำปูน กว่าที่มันเอามันมาเชื่อมอ่ะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เนี่ยนะ อาจจะมีวิธีการอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเห็นนะคะ วิถีชีวิต ในแบบของคนอายุ 50-60 อัพนะคะ คนรุ่นใหม่รู้ แล้วก็ได้ทำอะไรที่มันแบบ ร่วมยุคร่วมสมัย แล้วมันอาจจะสร้างรายได้ สร้างความโด่งดัง สร้างความมีชื่อเสียงให้กับตัวของชาวมีนด้วยนะคะ หรือชาวมีนที่เป็นคนรุ่นใหม่ก็อาจจะเหมือนกับว่ามีการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ผสมผสานกับสิ่งที่ดีอยู่แล้วในวัฒนธรรมไทย ในประเพณีไทยนะคะ มีความเหมือนกับทั้งทันสมัยร่วมสมัยนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งในเรื่องของสิ่งดีๆนะคะ ในสังคมที่เรามีอยู่นะคะ เด่นมากนะคะ ใบนี้ในเรื่องของการได้มิตรภาพที่ดีที่จะเข้ามาการเติบโตการมีเครือข่ายในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของทีมอะไรต่างๆนะคะ ไม่เหงาแล้วนะชาวมีนนะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในสังคมใหม่ที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ แฮปปี้มีความสุขมากๆนะคะ เอาใหม่อาจารย์กลับหัวนะคะ เพิ่งมองเลย มีไพ่ของ trust นะคะ พลังงานของความเชื่อมั่นนะคะ ความน่าไว้วางใจหรือในช่วงเวลานี้นะคะ บางคนที่อาจจะเคยเหมือนกับถูก discredit อะไรต่างๆนะคะ ถูกให้ร้ายนะคะ หรือว่าอาจจะถูกเคยถูก blacklist อะไรต่างๆ ทางธุรกรรมทางการเงินนะคะ จะกลับมากอบกู้ปัญหาต่างๆ กลับมามีเครดิตที่น่าเชื่อถือได้นะคะ หรือได้พบกับคนที่คุณรู้สึกไว้วางใจ คุณสามารถปรึกษา คุณสามารถที่จะเหมือนกับ เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังทำนะคะ เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างอะนะคะ ในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์ย้ายต้องบอกว่าดาวเสาร์เขาเดินช้านะคะ เวลาที่จะเขาให้โทษกับใครคือทุกข์มันก็แบบช้าๆ นิ่งๆ นานๆนะอาจารย์โดนมาแล้วนะ ตอนนี้ก็โดนอยู่เพราะว่าดาวเสาร์เป็นกาลีจรในพื้นดวง พฤศจิกาปีที่แล้วนะคะ จนถึงพฤศจิกาปีนี้นะคะ 1 ปีเต็มๆนะคะ ต้องทนอยู่กับมันให้ได้นะคะ เจอไปแล้วทั้งคุณแม่เสีย เจอไปแล้วทั้งในเรื่องของถูกหลอกถูกโกงในเรื่องของการเงินนะ เพราะดาวเสาร์อ่ะในคนที่ลัคนาธนูโยงเกี่ยวกับการเงินด้วย <laughs> นะคะ โดนไปแล้ว2เด้งนะ ทีนี้ต้องบอกเลยนะคะ เวลาเขาให้โทษกับใครเนี่ยมันช้ามันนานเนาะ มันต้องรอคอย มันต้องทนอยู่กับมันให้ได้นะ เหมือนกับเป็นน้องหนอนที่ เนี่ยนะคะ กว่าจะกลายเป็นดักแด้ เห็นไหม ต้องอดทน ต้องมีเวลา แต่ว่า พอมันฟื้นตัวแล้วมันเป็นผีเสื้อที่โบยบินไปแบบในโลกกว้าง ไปในทางที่สดใส เจอโอกาส เจอสิ่งดีๆ เจออะไรที่เข้ามาใหม่ นะ เพราะนั้นชีวิตของชาวมีนเองนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหรือในช่วงเวลา 2 ปีเนี้ย มันอาจจะเจอเหตุการณ์ในช่วงแบบนี้นะคะ ที่อาจจะต้องอดทน อาจจะต้องรอคอย อาจจะต้องเหมือนกับรอเวลารอจังหวะที่มันจะเป็นเวลาของเรา แต่ในที่สุดคุณจะพบกับมันนะคะ พบกับโอกาส พบกับเวลาจังหวะที่ดีนะคะ ได้โบยบิน ได้มีอิสรภาพนะคะ อาจจะเรื่องการใช้ชีวิต อิสรภาพทางการเงินที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของชาวมีนนะ อาจารย์กำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อกับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะ ขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะ ไพ่จะบอกรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ ว้าว ชาวมีนใบแรกมาเลยนะคะ The World นะคะ เพราะนั้น อะไรบางอย่างที่คุณได้วางเป้าหมายเอาไว้นะคะ การสร้างโลกใบใหม่ที่สดใสสวยงามของชาวมีนนะ เป้าหมายชัดเจนแล้วมันมีโอกาสเป็นไปได้มากๆนะคะ ใครที่ตั้งความหวังเอาไว้อยากไปเรียนไปใช้ชีวิต ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศนะคะ หรือเป็นความรักจากแดนไกล หรือเป็นลักษณะของการไปทำงานต่างประเทศนะคะ มีโอกาสมากๆเลยนะคะ The World มาแล้วนะ 6เหรียญ โอ้โห การได้รับโอกาสนะคะ ได้รับโอกาสดีๆอะไรบางอย่างนะคะ ในการที่จะสร้างความฝัน สร้างโลกใบใหม่ของคุณให้เป็นจริง โอกาสทางการเงิน โอกาสทางธุรกิจนะคะ หรือว่าการได้รับทุนในเรื่องของการศึกษา การไปทำวิจัยหรืออะไรบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวกับ ต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศตรงนี้ มีไพ่ของ High Priestess ค่ะ เหมือนชาวมีนน่ะ คุณจริงๆเหมือนคุณมีเซนส์นะคะ แล้วคุณ รู้ดี คุณเฝ้ารอเวลาตรงนี้มานานแล้วก็ได้นะคะ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้า การเริ่มต้นนะคะ การเติบโตความก้าวหน้า หรือแม้แต่การเดินทางไกลนะคะ คุณกำลังจะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ จังหวะชีวิตมันกำลังจะมาแล้ว หลังจากที่คุณนิ่งคุณเฝ้ารอมันอยู่สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ หรือบางคนเหมือนกับว่า ทำงานอยู่ในที่ทำงานน่ะ โอกาสไม่เป็นของเราสักทีนึงนะคะ ทำดีเท่าไหร่เหมือนปิดทองหลังพระ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ ในช่วงเวลานี้ดาวเสาร์ย้ายโอกาสดีๆจะมาเป็นของชาวมีนแล้วนะคะ จากที่มันนิ่งๆนะคะ ดูสิ ได้มีโอกาสได้ออกไปพบปะผู้คนเดินทางนะคะ ก้าวหน้าอะไรบางอย่างในหน้าที่การงานหรือบางคนเป็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตตามจังหวะชีวิตตามวงรอบของแต่ละคนก็ได้นะคะ ที่ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้านะ ไม่อยู่นิ่งแล้ว มีไพ่ของ6ถ้วยนะคะ บางคนเหมือนกับว่าอาจจะได้รับข่าวดีนะคะ จากคนที่เคยรู้จักมานานแล้ว หรือเป็นคนรักเก่า หรือเป็นคนที่เป็นญาติสนิท เป็นเพื่อนเก่า เป็นอะไรที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้กับชาวมีนในการได้รับโอกาสดีๆอะไรบางอย่างนะคะ หรือเข้ามาเป็นหุ้นส่วน เข้ามาเป็น กำลังเสริมนะคะ ให้กับ โอ้โห ให้กับชาวมีน หรือว่าบางคนเข้ามาเป็น <coughs> นายทุน เป็นผู้ร่วมทุนนะคะ 1เหรียญนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้ทำธุรกิจอะไรที่มีหุ้นส่วนแล้วก็ได้เงินเข้ามานะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆก็ได้ 4ไม้เท้า 1เหรียญกับ4ไม้เท้านะคะ หรือบางคนมีเกณฑ์ขายที่ขายทางขายมรดกอะไรบางอย่างแล้วได้นำเงินมาลงทุนมาเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ 6ถ้วยบางทีอาจจะเป็นเหมือนกับ ที่ผืนเก่าบ้านหลังเก่าที่คุณเคยอยู่มานานคุณรักแต่ว่าอาจจะเหมือนกับ จำเป็นต้องขายนะคะ เพื่อเอาเงินก้อนใหญ่มาเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ บางคนอาจจะขายบ้านในเมืองหลวงในกรุงเทพในตัวเมืองแล้วออกไปอยู่ชานเมืองไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ทำอะไรใหม่ๆ ธุรกิจอะไรใหม่ๆไปเลยก็ได้ โอ้แล้วเงินมันมาด้วยนะ ดูสิมีไพ่ของ7เหรียญน่ะ มันจะเริ่มแบบมีความมั่นคงทางการเงินมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณได้เริ่มต้นทำตรงนี้ Magician นะคะ หรือบางคนน่ะนะคะ สี่ไม้เท้ามีการมั่นหมายแต่งงานนะคะ ได้รับเงินทุนได้รับทุนทรัพย์อะไรบางอย่างในการมาทำธุรกิจ นะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณ Magician ที่เป็นคนมาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างชาตินะคะ เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนเข้ามาแบบว่า ทำให้คุณมีโอกาส โอ้ ดูสิหนึ่งไม้เท้าอะเริ่มต้นงานเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆ มีชีวิตใหม่ๆหมดเลยก็ได้นะคะ ชาวมีนบางคนเหมือนกับว่า The World เกิดขึ้นแล้วหนึ่งไม้เท้า บางคนไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างถิ่นแดนไกลที่ต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ บางคนเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่มากๆก็ได้นะคะ ชาวมีนนะคะ เหมือนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ด้วยนะคะ บางคนอาจจะไปอยู่ในที่ที่เป็นโลกใบใหม่ของคุณไปเลยก็ได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันต่อนะ ชาวมีนนะคะ บางคนอาจจะรอคอยโอกาสมานานแล้ว รอคอยคนรักขอแต่งงานมานานแล้ว อาจจะได้ในช่วงเนี้ย2 ปีนี้นะคะ มีโอกาสเดินทางไปแล้ว มีไพ่ของ10ไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่ของ8เหรียญนะคะ อาจารย์รู้สึกบางคนนะมีภาระค่าใช้จ่ายหรือมีหนี้สินค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าความเป็น8เหรียญเหมือนช่วงเนี้ยการเงินของคุณเนี่ยมันจะกลับมาดีมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะทำงานเพื่อคนที่คุณรักเพื่อลูกๆ เพื่อ ครอบครัว เพื่อคนที่คุณรักมากๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่หรือใครบางอย่าง แล้วก็ โอ้โห judgment นะคะ อะไรที่มันเหนื่อยๆ ภาระหนี้สินอะไรต่างๆนะคะ มันมีเกณฑ์ที่จะจบวิบากกรรม มีเกณฑ์ที่จะผ่านพ้นแล้วนะ ชาวมีนนะคะ การเงินนะกลับมาดีมากๆนะคะ มีไพ่ของ5เหรียญนะคะ หนี้สินอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกแบบมันทำให้คุณทุกข์ใจท้อใจเหลือเกินนะคะ สิ้นเดือนทีหนึ่งก็ เหมือนกับ <laughs> จะสิ้นใจจะขาดใจนะ ตอนนี้มันเริ่มมีหนทางดีๆ หนทางใหม่ๆเข้ามาแล้วนะคะ ดูสิ ความเป็น6ดาบนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถปิดหนี้นะคะ เคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะคะ ในเวลาภายใน6เดือนก็ได้นะคะ เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่หมดเลย 8เหรียญ แล้วก็ราชาเหรียญ บางคนมีช่องทางในการทำธุรกิจอะไรบางอย่างที่คุณพยายามมานานแล้วนะคะ 10ไม้เท้าพยายามมานานแล้ว มันอาจจะล้มลุกคลุกคลานมา แต่ตอนเนี้ยมันทำเงินให้คุณแบบดีขึ้นมากๆ มีการใส่ไอเดียใหม่ๆ มีการแบบว่า เข้าใจตลาดนะ หรือทำออนไลน์ หรือเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆใส่ไปที่จะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสพลิกชีวิตมากๆ เปลี่ยนชีวิตมากๆนะคะ กลับมาเป็นราชาเหรียญดูสิ กลับมาเป็นเศรษฐีนะคะ มหาเศรษฐีเลยก็ได้นะคะ มีไพ่ของชาริออตนะคะ ทำไมอาจารย์รู้สึกเหมือนชาวมีนหลายคนมีเกณฑ์การเดินทางไกลๆนะคะ เดินทางไปต่างประเทศนะคะ มีไพ่ของ8ดาบ มีไพ่ของ Devil นะคะ แล้วก็มีไพ่ของ5ถ้วย เหมือนกับบางคนเนี่ยนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ พอคุณแบบเริ่มมีเงินแล้วนะคะ เริ่มมีหนทางความร่ำรวยแล้วนะคะ บางทีมันจะมาในรูปแบบของอยู่ดีๆก็เข้ามาเนี่ย8ดาบ Chariot ทำเป็นคนไกล ทำเป็นแบบมาผ่านออนไลน์นะคะ แต่ว่าเข้ามาหลอกนะคะ อาจจะหลอกให้ลงทุนหลอกให้อะไรบางอย่าง เพราะนั้นมันลงท้ายด้วยไพ่ของ5ถ้วยอะนะ ระวังโดนหลอกให้ลงทุนอะไรบางอย่างจากคนที่มาจากทางไกลออนไลน์ มาจากอะไรบางอย่าง แล้วทำตัวดูดี วางตัวดูดีมากๆนะคะ แอบอ้างสถาบันที่มันดูน่าเชื่อถือมากๆ เพราะว่าเนี่ยมันบลายคุณหมดเลยเห็นไหม มันปิดตาคุณหมดเลย คุณแบบจะรู้ไม่ทันนะ เพราะนั้นต้องระวังนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ต้องเสียเงินจากการถูกหลอกถูกโกงอะไรบางอย่างนะคะ ชาวมีนนะ เพราะนั้นเนี่ยเหมือนกับ เขาเรียกว่ามันเป็นวิบากกรรมนะคะ เวลาที่เราจะเริ่มมีเงินมีอะไรก็เริ่มจะแบบเหมือนมีมารมีอะไรที่จะมาคอยแบบ คอยทำให้เราต้องเสียเงิน คอยทำให้อะไรนะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เจอทางที่ใช่ของตัวเองแล้วนะคะ บางทีอย่าเพิ่งไปโลภเยอะ จะต้องเอาเงินตรงนู้นไปลงทุนตรงนี้ไปอะไรนะ แต่ว่า ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะคะ The Star นะคะ ถ้าคุณผ่านพ้นช่วงเวลานะคะ เจ้ามารร้าย เจ้าคนที่จะมาหวังผลประโยชน์มาหลอกลวงมาแกล้งยืมเงินมาแกล้งชวนไปลงทุนได้แล้วนะคะ คุณจะไปต่อกับความหวังกับความฝันที่เป็นของคุณเองนะคะ มีไพ่ของ10ดาบแล้วก็1ดาบ อะไร บางอย่างที่เหมือนกับมันไม่ดีนะ คุณจะตัดมันทิ้งไปนะคะ หรือว่าคนเนี้ยอาจจะเป็นเพื่อนที่เคยรักมาก แต่เหมือนกับ พอมาชวนให้ลงทุนแล้ว ก็อาจจะเอาเงินไป แล้วก็พอเริ่มแบบ นั่นก็แบบว่าจะเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเอาแต่เงินน่ะนะคะ เหมือนกับผลประโยชน์อันนู่นยังไม่ได้อ้างนู่นอ้างนี่นะคะ เพราะนั้นคุณต้องกล้าตัดสินใจเห็นไหม10ดาบ1ดาบ คุณต้องกล้าตัดสินใจตัด Devil เมื่อกี้ที่ขึ้นมานะคะ Devil คนที่ไม่ดีที่มาหลอกมาโกง บางทีอาจจะมาในรูปแบบคนรู้จักนะคะ ญาติพี่น้องหรืออะไรบางอย่างต้องกล้าตัดนะ ไม่งั้นมันจะทำให้เราแบบต้องอาจจะมีวังวนกลับไปอยู่ใน การมีภาระหนี้สินอะไรบางอย่างนะคะ เข้ามาก็ได้นะ เพราะฉะนั้นถ้าตัดสินใจผ่านไปได้นะคะ เลือกได้ถูกนะคะ ชีวิตของคุณจะไปต่อแน่นอนนะคะ 3ไม้เท้าเห็นไหม ไปต่อได้แล้วนะ มีไพ่ของ8ไม้เท้านะคะ คุณอาจจะพัฒนางานหรือธุรกิจอะไรบางอย่างที่เป็นไปตามความฝันความหวังของคุณนะคะ แล้วดูสิ6ไม้เท้าคุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะ มีไพ่ของชัยชนะเมื่อกี้ได้ไพ่ Victory นะคะ Triumph นะคะ อันนี้ก็ไพ่ของ Victory ขึ้นมานะคะ มีไพ่ของเด็กถือไม้เท้า แล้วก็เป็น Empress โอ้โห จบด้วย Empress เลยนะ เมื่อกี้ก็มีราชาเหรียญแล้วนะคะ บางคนที่เป็นคู่กันนะคะ จะผ่านปัญหาอะไรบางอย่าง มันจะมีการคัดเลือกอะไรบางอย่าง ถ้าไม่ใช่คู่แท้ ถ้าไม่ใช่คู่บุญ ถ้ามาหลอกเอาแต่เงินมาสร้างภาระหนี้สินให้ มันจะมีเกณฑ์ต้องจบไป คุณจะได้เจอกับคนใหม่นะคะ คนที่มาช่วยกันสร้างนะคะ เป็นคู่บุญบารมีนะคะ สร้างฐานะ สร้างอะไรที่ดีนะคะ มาเป็น Empress ของคุณนะคะ คนที่แบบว่า ช่วยให้คุณมีความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงในทรัพย์สินนะคะ มีบ้าน มีรถ มีที่ดิน มีทุกอย่างที่เป็นความมั่นคงของชีวิตร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นความรักถ้าเกิดว่ามันไม่ดี มันมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยน มันมีเกณฑ์ที่จะ ต้องตัด เขาเรียกว่าอะไรดี คู่เวรคู่กรรมออกไปนะคะ แล้วคุณถึงจะได้เจอคู่บุญบารมีของคุณนะคะ ชาวมีนนะคะ ส่วนเรื่องงานอาจารย์รู้สึกว่า พยายามทำตามความฝันของคุณนะคะ อะไรที่เหมือนกับเข้ามาหลอกว่า โอ้ได้เงินเร็ว ได้เงินดีนะคะ พวกนี้หลอกทั้งนั้นแหละนะคะ พอลงทุนไปแล้วถอนเงินทุนคืนไม่ได้ อย่างพวกอะไรอะ Forex 3D อะไรต่างๆนะคะ ลงทุนไปแล้วถอนเงินไม่ได้นะ เพราะว่าเอาเงินที่พวกคุณส่งเข้าไปนั่นแหละนะคะ เอามาทำเป็นกำไรก้อนแรกกับพวกเรา มันก็ถอนออกมาไม่ได้ เพราะว่าไม่ได้ไปลงทุนจริงๆนะ เพราะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะคะ เกณฑ์ในเรื่องของการถูกหลอกถูกอะไรบางอย่าง นะ เพราะนั้นขอให้ผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ แล้วคุณไปตามความฝัน The Star 8 ไม้เท้า ไปช้าๆแต่ว่ามั่นคงดีกว่านะคะ พยายามนะคะ ทำทุกอย่างอย่างถูกต้องนะคะ ชาวมีนถ้าดูจากตรงนี้นะ เดวิลมันมาไม่ค่อยดี คุณอาจจะไม่ค่อยถูกอะไรกับธุรกิจสีเทาเท่าไหร่นะคะ เพราะนั้น อย่าพยายามไปยุ่งกับธุรกิจที่มันเทาแบบเทาเข้มๆ เทา dark ๆ เทาอ่อนๆยังพอได้นะคะ บางคนแบบอาจจะปลูกเป็นกัญชาเป็นอะไรทำเป็นคุกกี้สมุนไพรกัญชาหรืออะไรบางอย่าง ตรงนี้ก็อาจจะได้อาจจะดีนะคะ แบบอย่าไปเทาเข้มมากนะ เทาอ่อนๆพอ นะ เพราะนั้นขอให้คุณแบบเลือกให้ถูกต้องตัดสินใจให้ถูกต้องนะคะ ชีวิตของคุณจะได้ไม่ผิดพลาดนะในช่วงเวลาของ 2 ปีนี้ที่ดาวเสาร์ย้ายนะคะ แต่ว่าอาจารย์รู้สึกว่าดาวเสาร์เนี่ยให้คุณกับชาวมีนมากๆ บางคนเนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่ๆเลยก็มีนะคะ เพราะนั้นเป็นกำลังใจกับชาวมีนทุกคนนะคะ ขอให้สามารถใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาผ่านพ้นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของชาวมีนนะ ขอให้มีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามานะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ